สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ นายฐาปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดทำกล้องถ่ายภาพไลกา limited edition โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยซึ่งกล้องถ่ายภาพดังกล่าวเป็นรุ่นพิเศษที่จัดทำขึ้นโดยได้รับอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ไปประดับบนกล้องเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทั้งนี้กล้องดังกล่าวได้นำมาประมูลเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิและองค์กรการกุศลต่างๆต่อไป นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมด้วยนายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นายภัคพลงามลักษณ์ประธานคณะผู้บริหารด้านปฏิบัติการเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายพงเทพเจียรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรในกระบวนการผลิตของโรงเนยแข็งและโรงไอศครีมสวนจิตรลดาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ซึ่งประกอบด้วยเครื่องจักรผลิตโยเกิร์ตชนิดคงตัวเนยแข็งและเนยแข็งปรุงแต่งหรือ processed cheese รวมถึงเครื่องจักรผลิตไอศครีมพร้อมรถห้องเย็นขนส่งไอศครีม ปัจจุบันโรงเนยแข็งและโรงไอศครีมของสวนจิตรลดายังคงรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมวัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทยซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานได้เป็นอย่างดี มีการนำเทคโนโลยีการผลิตและระบบประกันคุณภาพมาทันสมัยมาใช้ปรับปรุงมาตรฐานการผลิตของโรงงานตามมาตรฐานสากลเป็นไปตามข้อบังคับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขตลอดจนการจัดการด้านขนส่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์นมด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยและเป็นระบบอัตโนมัติซึ่งมีผลิตภัณฑ์ดังนี้ ไอศกรีมสวนจิตรลดาปัจจุบันมีกำลังการผลิตไอศกรีมอยู่ที่ 3,600 ถ้วยต่อชั่วโมง โยเกิร์ตชนิดคงตัวปัจจุบันมีกำลังการผลิตโยเกิร์ตอยู่ที่ 1,500 ถ้วยต่อชั่วโมง Processed Cheese ชนิดทาปัจจุบันมีกำลังการผลิตชีสอยู่ที่ 540 ชิ้นต่อชั่วโมงและ Processed Cheese ชนิดแผ่นปัจจุบันมีกำลังการผลิตชีสอยู่ที่ 1,080 ชิ้นต่อชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:28 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนพระราชทานโรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์จังหวัดนครนายกเป็นอาคาร2ชั้นขนาด6ห้องเรียนสร้างขึ้นทดแทนอาคารเรียนหลังเก่าที่ใช้งานมานานกว่า 40 ปี โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 เมื่อแรกต้องอาศัยศาลาวัดเอี่ยมประดิษฐ์เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงป.4 ในปี 2521 ได้ขยายการศึกษาภาคบังคับถึงชั้นป.6 และในปี 2531 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าไปมากโรงเรียนเน้นจัดกิจกรรมที่มุ่งผู้เรียนเป็นสำคัญใช้การประเมินผลจากสภาพจริงเพื่อให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมมีสุขภาพที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนอกจากนี้ยังสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้ดีมีคุณภาพผู้ปกครองสนใจส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนและผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระมีกิจกรรมที่โดดเด่นเช่นกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติโรงเรียนได้ทำตะแกรงแยกขยะ3ประเภทคือขวดพลาสติกขวดแก้วและกระป๋องเพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีมากจากโครงการโรงเรียนปลอดขยะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี 2565 กิจกรรมสหกรณ์มีสหกรณ์ร้านค้าและสหกรณ์ออมทรัพย์ซึ่งเปิดโอกาสให้สมาชิกกู้เงินนำไปประกอบกิจการของกลุ่มตนเองได้เช่นกลุ่มทำน้ำสมุนไพรกลุ่มทำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มทำน้ำพริกปลาดุกฟูและกลุ่มทำปลาดูอาหารพื้นบ้านของชาวไทยพวนจังหวัดนครนายกมีลักษณะคล้ายปลาร้า โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริระดับประถมศึกษาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปัจจุบันมี 20 โรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดหนองเตยตั้งตรงจิต 8 จัดกิจกรรมส่งเสริมโภชนาการและอาหารกลางวันจัดเมนูอาหารให้นักเรียนได้รับประทานครบตามหลักโภชนาการ โรงเรียนวัดท่าชัยจัดกิจกรรมฟันสวยด้วยใบคอยส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพช่องปากที่ดีเรียนรู้วิธีการผลิตยาสีฟัน โรงเรียนวัดโยธีราชสัทธารามจัดกิจกรรมอ่านเขียนเรียนรู้บันไดสู่ความสำเร็จสร้างนิสัยรักการอ่านและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมทำหนังสือเล่มเล็กและหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนวัดสมบูรณ์สามัคคีปากช่องประชานุกูลจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการทำขนมโรงเรียนวัดโคกลำดวนจัดกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ฝึกให้นักเรียนมีวินัยทางการเงินรู้จักการบันทึกบัญชีเพื่อต่อยอดไปสู่การจัดตั้งสหกรณ์ร้านค้าในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีบุญยังราชนาวีอุปถัมภ์จัดโครงการขุดทรัพย์จากถุงนมเป็นการคัดแยกขยะนำถุงนมใช้แล้วมาล้างทำความสะอาดประดิษฐ์เป็นพานไหว้ครูพวงมาลัยวันแม่โรงเรียนวัดวังใหญ่ชิมจัดกิจกรรมทำถุงใยใช้ในงานบุญต่างๆและพิมพ์ผ้าจากใบไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นของที่ระลึกเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านและสร้างรายได้ระหว่างเรียน องคมนตรีปาฐกถาพิเศษและเป็นประธานกิตติมศักดิ์ในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องคุณภาพชีวิตและสังคมท้องถิ่นไทยกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือ Thailand Research Expo 2022 พร้อมเป็นประธานกิตติมศักดิ์ในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนโครงการวิศวกรสังคมสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยการวิจัยและนวัตกรรมซึ่งเป็นมุมมองการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สร้าง soft skill ให้กับนักศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงที่ใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานผ่านกระบวนการ coaching ของคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาเองตลอดกระบวนการมุ่งเป้าความสำเร็จในการสร้างนักศึกษาให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม นอกจากนี้ยังร่วมรับฟังการเสวนาในหัวข้อ Co-Creation รวมพลังงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างเศรษฐกิจและสังคมเพื่อท้องถิ่นไทยมีผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและผู้แทนที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมเสวนาสร้างสรรค์พลังความร่วมมือน้อมนำพระราชปณิธานและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทั้งในมิติของการรู้จักพื้นที่ภูมิสังคมเตรียมคนให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและร่วมพัฒนาท้องถิ่นให้สมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและการศึกษา จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ